ฮัลโหล สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Rich Crypto นะครับ ในวันที่ 9 มกราคมนะครับ ก็ ผ่านพ้นกันไปกับตัวเลขเศรษฐกิจนะครับ ก็มีตัวเลข Nonfarm นะครับ จาก 56 มาเป็น 50 ส่วนตัวเลข unemployment rate จาก 4.5 มาเป็น 4.4 ดังนั้นเนี่ย unemployment rate เนี่ยคือดีขึ้น แต่ Nonfarm เนี่ยแย่ลงนะ แต่ว่าดอลลาร์ก็คือวิ่ง up วิ่ง down ลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ในส่วนตอนนี้แล้วก็ มีข่าวต่อมาเนาะอันนี้เขาบอกว่า เฟด rate cut เนี่ยนะครับ โอกาสลดลงเนี่ยอาจจะเหลือลงมาแค่ 2.8% เท่านั้นนะ ดังนั้นคิดว่ายังไงก็คงที่อัตราดอกเบี้ยนะครับ แล้วก็ อันนี้ ข่าวเนาะก็ไล่ไปแล้วเรียบร้อยนะ bull ก็ลากกลับขึ้นมาหลังจากที่ มีข่าวดีเนาะ ในส่วนของ ตัว เขาเรียกอะไรนะ ตัวศาลที่จะเลื่อนพิจารณานะครับ คดีของเจ้า Trump tariff เนี่ยนะครับ ออกไปนะ จากวันที่ 9 ไปเป็นวันที่ 14 ดังนั้นทุบวันที่ 14 แน่นอนนะ นะแล้วเนี่ยหลังจากที่ข่าวบอกว่าเลื่อนเนี่ยนะครับ ราคาคริปโตก็วิ่งปื๊ดกลับขึ้นไปเลยนะ จากแบบ 89,000 นี่กำลังจะร่วงจะร่วง ตอนนี้วิ่งกลับมาทดสอบ 92,000 นะครับ แล้วก็พยายามที่จะดันราคากลับขึ้นไปในตอนนี้ ทีนี้ในฝั่ง Cardano นะครับเขาบอก Founder บอกว่าเนี่ย BTC กับ Altcoin เนี่ยจะแรลลี่นะ แล้วจะวิ่งไปที่เท่าไหร่นะ มาดูความกาวลุงกัน นะ ลุงบอกจะไปอีก 187% หรือ 250,000 นะครับ แต่สำหรับ Altcoin นี่อาจจะไม่ได้พูดเอาไว้ แต่เมื่อกี้มันเกริ่นไว้ทำไมกูก็ไม่รู้เหมือนกัน นะอ่ะอีกข่าวหนึ่งเขาบอก Ripple เนี่ยเพิ่งจะได้รับอนุมัตินะครับ สำหรับ ทางฝั่งของยุโรปเนาะ ที่จะเป็นผู้นำนะครับ ในด้านของการเงินนะ เพราะว่าเนี่ยเขาเพิ่งผ่าน FCA ไป นะแล้วก็ เหมือนกับว่าน่าจะเป็นคนที่ไปยื่นเจ้าแรกๆนั่นแหละนะแล้วก็ตอนนี้ UK อนุมัติไปเรียบร้อยแล้ว ดังนั้น Ripple น่าจะมาด้วยเหมือนกันนะเนี่ย Win FCA approval to offer compliant payment service in UK นะครับ ก็ถือว่า น่าจะเป็นจุด ที่สำคัญของ ฝั่งยุโรปเลยทีเดียวนะครับ ต้องบอกว่ายุโรปจริงๆล้าหลังกว่าเรานะ ไอ้ที่มีแบบแตะสแกนจ่ายนู่นนี่นั่น หรือว่า QR code payment เนี่ย ยุโรปหลายประเทศยังไม่มีนะ มีไทย มีจีน มีฮ่องกง มี พวกแบบประเทศเอเชียเนี่ยจะมีซะมากกว่า ส่วนพวกฝั่งยุโรปนี่เอาจริงๆบางประเทศยังล้าหลังอยู่ยังใช้เงินสดยัง ไอ้นี่กันอยู่เลยนะ ก็นี่แหละ เราเนี่ยผู้นำ <laughs> จ่ายผ่าน QR สแกนหักบัญชีนู่นนี่นั่น อ่ะทีนี้ต่อมานะครับ อันนี้เขาก็บอกว่า critical เนี่ย US Nonfarm Payroll and Unemployment Rate จริงๆมันก็ถามว่าดูแย่ไหมมันก็ยังไม่ได้ดูดีเท่าไหร่หรอก ก็ BTC ปั๊มเพื่อแล้วก็ดัมออกมาเลยนะครับ ตอนช่วงจังหวะนี้ผมก็ นั่งมองกราฟรอให้มันตีกันเสร็จก่อนนะ เราค่อยว่ากัน ตอนแรกก็นึกว่าเอ้ยมันจะวิ่งหลุดลงมาข้างล่างหรือเปล่าวะจะลงมาปิด gap ที่2หรือเปล่าวะ ไปไปมาก็ยังไม่ยอมปิด gap นะ แล้วก็ยังไม่ยอมแบบ จะไปต่อก็ยังไม่ไป ดังนั้นผมเดาว่า กราฟมันรออยู่แถวนี้แหละนะ อาจจะขยับขึ้นมาได้แป๊บหนึ่งเดี๋ยวอีกสักพัก ถ้าไม่พ้นเนี่ยวันที่ 14 สัปดาห์หน้ามีอะไรอีกอะมี Core Inflation ตามด้วย PPI ใช่ไหม สองตัวนี้ก็ ไม่น่าเหลือแล้วอะ วันนี้มึงรอดไปได้แต่ วันที่ 13 ก็เริ่มแล้ว 14 นี่กูว่าเละ <laughs> นะคาดเดาว่าอย่างนั้นนะ ก็ลุ้นเอาแล้วกันนะครับ อ่ะทีนี้ในส่วนของ อันนี้เขาบอก Bitcoin Time Based Capitulation นะครับ 50 day มีการเปรียบเทียบเนาะ อันนี้คือรอบปี 2025 นะครับ ในช่วงตั้งแต่เดือน March มาจนเกือบถึงเดือนเมษนะครับ ที่มันมีการ sideway อยู่ด้านล่าง แล้วก็มีทำ lower low แล้วก็ปั๊มขึ้นไป แต่ตอนนี้สิ่งที่มันเกิดขึ้นคือเรายังไม่มี lower low เกิดขึ้นเลย อันนี้มัน lower low อันนี้มัน lower low แล้วมันก็ปั๊มเกิด divergence แล้วก็ปั๊มขึ้นใหม่ แต่จุดนี้ไม่ได้มี divergence อะไร และยังมองแบบ ผมยังมองว่าตรงนี้มันเหมือนเป็นแบบ 1 2 3อ่ะ แล้วตรงนี้ก็คือ 4อ่ะ เป็นเหมือนลักษณะของ 4 แต่ว่าจริงๆตรงนี้อาจจะเป็น 4 5 แล้วก็ sideway ออกข้างปรับฐานอะไรแล้วขึ้นต่อเลยได้ไหมมันก็ได้ รอบนี้ ถ้าหลุดแนวรับเส้นนี้ 80 ประมาณแถวๆ87 88 ตรงเนี้ย ถ้าหลุดตรงเนี้ย ผมว่ายังมี 5 ได้อีกขาหนึ่ง บางทีเกมมันอาจจะยังไม่เฉลย นะ ก็ต้องลุ้นกันดูแล้วกันว่ามันจะ 5 ไหม A5 วากิวเนี่ยรอกินอยู่นะ วันนี้จริงๆก็ ไปแถวสยามเนาะ ใช้เวลา <laughs> นานนะครับ กว่าจะกินอะไรเสร็จนั่งรอคิวโอ้โห 4-5 ชั่วโมง ศุกร์ต้นเดือน กูไม่แน่พลาด อ่ะ นะ ตั้งใจจุ่มนะครับ ตั้งใจจุ่มบรรทัดทองนะครับ ก็ รอคิวก็เป็นชั่วโมง <laughs> ขับรถไปก็เป็นชั่วโมง ขับรถกลับก็เป็นชั่วโมง นั่งกินปึ๊บประมาณชั่วโมงนิดๆ ชั่วโมงครึ่ง อ่ะ ก็ตามนั้นแหละก็ออกจากบ้านตั้งแต่5 โมงกว่าๆ5 โมงครึ่งเกือบ6 โมงอ่ะ ออกมาประมาณ6 โมงอ่ะเนี่ยกลับถึงบ้าน5 ทุ่มเนี่ย5 ชั่วโมง โอ้ my god อ่ะ ทีนี้ ต่อมานะครับ Bitcoin นะครับ Exchange Binance ประกาศนะครับ ว่ากำลังจะมี list เหรียญใหม่เนาะ เหรียญนั้นคืออะไร Sama Sama กู Sama เหรอ ไม่น่าใช่มั้ง ZAMA นะครับ ก็ ไปรอลุ้นเทรดเอาละกันนะครับอ่ะต่อมานะครับ เมื่อวานเนาะ ETF เทขายนะครับ Ethereum ก็เทขาย นะ ส่วน Solana แรงซื้อมียังมีอยู่นะ Solana เมื่อวานถือว่าทุบลงไม่แรงนะ แต่วันนี้ราคายังแม่งยังไม่ไปไหนเลยอยู่ 139 อยู่ที่เดิมเลย ส่วน XRP นะเมื่อวานเทขายแต่ว่า นะ วันก่อนโดนเทขายวันนี้มีแรงซื้อมาอีกแล้วนิดนึงนะครับ แล้วก็ในฝั่งของ liquidation นะครับ วันนี้ พยายามหนีขึ้นมา 92 เทสไม่ผ่านล่วงกลับมานะครับ ตั้งหลักที่ 99 100ยกขึ้นมาใหม่ 915 916 ตรงนี้ไม่ผ่านนะครับ ลากกลับลงมาใหม่ ก็ผมว่ามันน่าจะยังไม่ได้หนีไปไหนไกลหรอก มึงแค่เลื่อนพิจารณาคดี มึงอย่าเพิ่งดีใจว่า เฮ้ย กลับตัวแล้วเว้ยอะไรเงี้ย มันไม่น่าใช่ ดังนั้นก็เหลืออีกตั้ง 5 วันนะครับ กว่าจะพิจารณาคดีก็ไม่ไกลเท่าไหร่ แต่ชั่วโมงนี้นะก็ถือว่ามีสัญญาณกลับตัวมาค่อนข้างดีนะครับ หลายตัวที่ล่วงเละไปเมื่อวานวันนี้ก็เด้งกลับมาเนี่ย 6.5% 8.4% นะครับ ก็ อาจจะมีช่วงจังหวะให้ได้หายใจหายคอกันในช่วงวันเสาร์วันพรุ่งนี้กับคืนนี้ วันนี้มี GMT มีโพนะวิ่งค่อนข้างดี แต่ว่ายายตายแล้วเรียบร้อย 10% World Liberty โดนไปอีก 8.4 นะครับ EL ก็โดน 11 วันนี้ Bitkub มานะครับ Bitkub เริ่มขยับขึ้นมา 1.4 แล้ว ราคาก็น่าจะแกว่งๆมาแถวประมาณ 50 บาทนะครับ มาดูกันต่อในฝั่งของเซ็ตเนาะเซ็ตบ้านเราเนี่ยนะ ยังไม่ไปไหนนะครับ ยังอยู่ข้างล่างอยู่นะ น่าจะเป็นรอเลือกตั้งเลยหรือเปล่าก็ไม่รู้ ท่าทียังดูแบบ ยังแก้ปัญหาอะไรบ้านเมืองได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ต่างชาติเขาเลยเอาเงินออกนะ แต่ทีนี้มาดูในส่วนของดอลลาร์เนี่ยในช่วง ชั่วโมงที่เพิ่งเกิดอุบัติเหตุมาล่าสุดเนี่ยนะครับ ก็คือช่วงประมาณ สองทุ่มครึ่ง เนาะ อันนี้คือช่วง 2 ทุ่มครึ่งนะครับ เอาออกเดียว เราก็จะเห็นว่า จริงๆเนี่ยไอ้ช่วง 2 ทุ่มครึ่งเนี่ยนะครับสวิงค่อนข้างแรงทั้งขึ้นทั้งลงแท่งต่อมา 3 ทุ่มก็ยังไม่แน่ไม่นอนก็ยังขึ้นลงอยู่ นะแล้วพอ 4 ทุ่มเนี่ยนะครับมีการประกาศเลื่อนออกไปเนี่ยนะครับก็ทุบลงมานะทุบลงมาแล้วตอนนี้เริ่มราคาเริ่มดันต่อก็ตามที่ผมบอกเนี่ยดอลลาร์มันน่าจะพยายามหนีขึ้นไปก่อน แล้ว ถ้าวันที่14กูว่าเละ นะให้เดานะวันที่14มึงเตรียมตัวตายได้เลยดอลลาร์ นี่อันนี้รอดไปได้นะปื๊ด test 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 หลุดนะถ้ากลับขึ้นมาได้ แล้วถ้าดูจากระยะทางอุโมงค์ของมันเนี่ย ช่วงวันที่13นี่ไปเจอ ตัวเลขอะไรนะเมื่อกี้ ที่บอกอะ CPI ตรงเนี้ยน่าจะเละน่าจะลูดลงมานะครับแล้วก็ tariff อีกหนึ่งทีอาจจะลูดลงไปข้างล่างเลยหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้นะในช่วงวันที่14ก็มาลุ้นดูแล้วกัน นะอันนี้ก็ปักไว้ก่อน14พิจารณาคดีแต่เรายังไม่รู้ว่ามันจะประมาณกี่โมงเนาะก็คิดว่าน่าจะสัก 2 ทุ่มครึ่งเหมือนเดิม อ่ะมาที่ฝั่งทองนะครับทองเบรกหนีกรอบออกไปได้นะครับพุ่งตัวปลิวหนีขึ้นไปทันทีตอนนี้ test 4520นะครับอีกนิดนึงก็จะ test all time high เดิมที่ประมาณ455เนาะ455ตรงนี้นะครับ high เก่า อ่ะก็ถ้าเบรกหนีขึ้นไปได้อันนี้ก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ น่าจะได้ไปต่อกันแล้วนะครับสำหรับเจ้าทองเนาะ ในฝั่งของ S&P นะครับก็เปิดตลาดออกมานะครับในช่วงทุ่ม2ทุ่ม3ทุ่มครึ่ง ก็ถือว่ายังเป็นสัญญาณในฝั่งขาบวกอยู่ เพราะว่ายังดันราคาขึ้นมาทั้ง2แท่งและแท่งนี้ อาจจะต้อง ไม่รู้จะได้ทดสอบแนวต้านอีกรอบหนึ่งหรือเปล่านะครับก็ดูทรงแล้ว เปิดโดจิทิ้งไว้แบบนี้ก็ยังไม่แน่ไม่นอนนะครับแต่ว่าก็คาดการณ์ว่าน่าจะไปต่อนะเพราะว่าถ้าดูทรงแล้ว ไหนๆมันอยากจะ favor bull มันก็ต้อง bull ต่อนะ ตลาดหุ้นนะ อ่ะทีนี้ในส่วนของตัวNASDAQ ก็เช่นกันนะครับยังดันราคายังทำ higher high lower high ตามขึ้นมาตรงนี้หลุดลงมาแต่หนีกลับขึ้นมาได้ ส่วน Nvidia นะครับตัวที่บอกว่าอาจจะไม่ได้ไปต่อเนี่ยจริงๆอ่ะ เมื่อกี้แอบลุ้น Nvidia อยู่นะว่าจะหลุดไหมวะ ถ้าแม่งหลุดแนวรับไอ้183ตรงนี้เนี่ยบอกเลยว่าเจ็บแน่นอนเจ็บจี๊ด อาจจะพาเพื่อนๆลงเหวกันหมดนะครับแต่ว่าตอนนี้ เราจะเห็นว่ามันมีกรอบแนวต้านอยู่ที่ประมาณ186ถ้าเบรก186กลับมาได้ก็จะมีแนวต้านอีกค่อนข้างเยอะจนถึง188เนาะ ดังนั้นต้องผ่า 188 ขึ้นไปนะครับ ถ้าผ่านทะลุ 188 ขึ้นไปได้เนี่ย ก็จะเป็นสัญญาณกลับตัวขึ้นนะแต่ตอนนี้ ต้องลุ้นกันต่อไปนะครับว่า NVIDIA จะกลับขึ้นมาได้หรือเปล่า ในฝั่ง Total Market Cap นะครับ วันนี้เราลงมา test เนี่ยที่โซน 3.03 เนาะเราเมื่อคืนเนี่ย เรา test ประมาณเท่าไหร่อะ3 ทุ่มเนาะที่ 3.02 ทีนี้เราจะเห็นว่าโซนนี้มันก็เหมือนจะมีแนวต้านอยู่ขึ้นมาลงมาขึ้นมาปุ๊บไม่ผ่านแนวต้านเดิมนะครับ ที่ 3.1 trillion ลากกลับลงมาขึ้นมาลากกลับลงมา แต่ว่าก็ยังพยายามจะยก high ยก low ขึ้นมาอยู่ สัญญาณแท่ง 4 ชั่วโมงนะครับ เรายังอยู่ under เส้น EMA 20 นะครับ พยายามมีก้าวมาช้อนตูดเอาไว้อยู่ ต้องลุ้นแล้วแหละว่าจะสามารถหนีกลับขึ้นมาได้หรือเปล่านะสัญญาณนี้ก็จะดูคล้ายๆกับ Double Bottom นะครับ ก็ถ้ายืนเหนือ 3.1 ได้คิดว่าน่าจะมีลุ้นกลับตัวขึ้นไปใหม่สักรอบหนึ่ง ในสัญญาณอันนี้มันก็มองเป็น 1 2 3อ่ะย่อมา 4 เนาะ แล้วก็อาจจะขึ้น 5 นะครับ แล้วก็ชักประมาณวันที่ 14 ก็ตบกลับลงไปข้างล่างใหม่อะไรประมาณนี้ก็อาจจะหนีตายขึ้นมาชั่วคราว นะในมุมมองผมก็ยังไม่ตัด ท่าไม้ตายเดิมนะ ที่ยังอาจจะมองว่าเอ้ยเป็น 1 2 3 แล้วตรงนี้เป็น 4 แล้วลง 5 ยังมองอย่างนั้นได้อยู่ หรือจะเบรกข้างบนกลับขึ้นมาตรงนี้อีกหนึ่งขาก่อนก็ได้ ต้องดูว่ามันจะเล่นท่าไหน ซึ่งตรงเนี้ยเราจะเห็นว่า เอ๊ะ มันก็ดูเหมือนจะมีลักษณะคล้ายๆกับ Channel อยู่ตรงนี้ เล่นเป็น Channel อย่างนี้ แล้วก็ตรงนี้ก็อาจจะมองเป็นลักษณะคล้ายๆเนี่ยกับ Channel แบบนี้นะครับ แต่ตอนนี้มันแตะไม่ถึงข้างบนไง อาจจะมีลุ้นอีกขาหนึ่งขึ้นมาแตะตรงนี้ไหมแล้วค่อยลงไหมเป็น bear flag ลงไปข้างล่าง หรือ จะเกิดเป็น rising wedge หรืออะไรก็แล้วแต่นะ แต่ว่าตอนนี้ก็คือ ถ้ามันกลับมาทะลุ 3.1 ได้ก็น่าลุ้น test 3.2 และ 3.3 trillion ตรงนี้ก่อนนะ total 2 นะครับ เริ่มมีแรงซื้อดันขึ้นมา แต่ว่าเมื่อกี้มันขึ้นไป 12 แล้วนี่ลงมาเหลือ 8 แล้วหายไปครึ่งนึงละ ก็ดันดันขึ้นมาพร้อมๆกันหมดเลย เส้นกดนะครับ ตรงนี้หนีเส้นกดออกมาได้ แต่ว่าติด MA 20 อยู่นะ EMA 20 ขวางไม่อยู่นะครับ ที่ แนวต้านประมาณ 1.277 นะครับ 2627 ตรงนี้ 2 จุด นะเบรก 27 ได้นี้ลุ้นกลับตัวขึ้นมาใหม่ มา test แนวต้านล่อเมาใหม่ นะ total 3 นะครับ ก็วิ่งลูดลงมาแล้วก็เริ่มที่จะหนีกรอบ ออกมา แต่ก็เบรกใช่เหมือนกันทรงเดียวกันนะครับ ก็ ยังต้องดูว่าจะโดนทุบกลับลงไปข้างล่างหรือเปล่านะครับ ในฝั่ง Bitcoin Dominance เองนะครับ เส้นกดตรงนี้ที่เป็นลักษณะของ Broadening Down เนาะBroadening Down ของเราเนี่ย ก็พยายามลูดดูดตังเอาคอยอยู่ ตอนนี้แนวต้านจะอยู่ที่ 59.2 และ 59.4.3 ด้วยอ่ะ .3 .4 เนี่ย 2 3 4 เลยให้ 3 เส้นเลย ถ้าเบรกหนีขึ้นไม่ได้ เอาคอย กรีด แต่ถ้าหนีขึ้นไปไม่ได้นะครับ แล้วลูดหล่นลงมาต่ำกว่า 59% อีกหนึ่งครั้งเนี่ย pattern broadening down จะ fail นะ แล้วมันก็อาจจะเป็นโอกาสให้จังหวะให้ altcoin season ได้วิ่งกันอีกสักรอบหนึ่ง ตอนนี้ก็อยู่เหมือนแบบจะ reject อยู่แถวๆนี้แต่ยังบอกไม่ได้ ในฝั่ง USDT นะครับ พยายามจะหนีขึ้นมา test 6.2 ที่ผมบอกเมื่อวานเนาะ แต่มาถึงแค่ประมาณ 6.189 นะ 6.19 แล้วกันนะ แล้วก็ไม่ผ่านนะครับ รูดกลับลงมา ขึ้นไปใหม่หนึ่งครั้ง รูดลงมาใหม่นะครับ พยายามจะมาตั้งฐานอยู่ในกรอบแถวๆบริเวณนี้ ซึ่งตรงนี้จริงๆมันก็มองว่าเป็นการ retest เพื่อลงต่อได้ไหม ก็ได้อยู่เหมือนกัน ก็ลุ้นแล้วกันนะให้มันลงต่อนะครับ ถ้าเกิดว่ามันลงต่อไปยาวๆได้ก็เป็นจังหวะให้ตลาดคริปโตได้เขียวขจีกันอีกสักครั้งหนึ่งนะ ตอนนี้ก็รอให้มัน มีการตัดนะครับ ตอนนี้เราเห็นว่า EMA 9 เนี่ยตัด 20 ขึ้นมานะ แต่ว่าโดน 50 เนี่ยกระชากลงมา แล้วก็ 200 สกัดดาวรุ่งไว้ให้ 200 กับ 100 ช่วยเบรกไว้ให้ ก็ต้องให้มันเกิด lower low ลงมาอีกสักหน่อยนะครับ นะ ทีนี้ในส่วนของ CME gap เนี่ยนะครับ gap นี้เราปิดไปเรียบร้อยแล้ว ยังเหลือ gap ล่างนี้นะ ยังเหลือ gap ล่างที่ เฮ้ย ยังไม่ปิดว่ะ นะ 88788 เนี่ย ใกล้ๆเนี่ย เดี๋ยวลองซูมเข้าไปดูใน 1 ชั่วโมงมันจะเห็นชัดนะ ว่าไอ้ช่อง gap ที่ว่าเนี่ย มันอยู่ที่เท่าไหร่ ตรงนี้ผม ขอลากมันกลับมาดิ จริงๆ gap มันไม่ได้ลึกขนาดนั้นเนาะ อาจจะประมาณนี้นะครับ แล้วก็ อันนี้ลดลงมาตรงนี้ โอเค นี่คือ gap นะครับ ระหว่างตรงนี้ถึงจุดนี้นะครับ จุดราคาของ gap อยู่ที่เท่าไหร่ 88180 กับ 88720 ถ้าจะลงมาปิด fill gap ตรงนี้ก่อนแล้วค่อยไปได้ไหม ตรงนี้เหมือนไม่อยากจะหลุดลงมาใต้เส้นแนวรับขาขึ้นเลยแต่ว่าพอเห็น reject ลงมาแท่งนี้แล้วแท่งนี้พยายามขึ้นแล้ว reject กลับลงมาอย่างเงี้ย ก็ยังมองว่าอาจจะยังมีโอกาสที่จะลงมาปิด gap ตรงนี้ก่อนแล้วค่อยไปหรือว่าอาจจะมาวันพฤหัสหน้าหรือเปล่าเรายังไม่รู้ แต่ว่าก็ ถ้าหลุดอีเส้นแนวรับขาขึ้นเส้นนี้เนี่ย มันอาจจะไม่ได้ลงแค่ปิด gap ไง มันอาจจะลงลึกมากกว่าการปิด gap อาจจะลงมา test low เก่าตรงนี้เลยก็ได้ ดังนั้นตรงนี้ก็ยังต้องระวังอยู่ ตรงนี้มีคล้ายๆลักษณะ double bottom อยู่นะ ก็พอจะมีให้ลุ้นให้กับตัวขึ้นอยู่นะ เป็นลักษณะแบบ 1 2 3 reversal อยู่ก็มีลุ้นอยู่ แต่ว่าตอนนี้เราจะเห็น EMA 100 เนาะ ปิดสกัดดาวรุ่งอยู่ที่ประมาณโซน 92340 แต่ถ้าดูใน Exchange ปกติเนี่ย ก็จะอยู่ที่ 92K พอดีเป๊ะเลย ดังนั้นตอนนี้ก็แนวต้าน 92 ปราการด่านสุดท้ายนะ แต่ก็ยังมีเส้นกดด้านบนตรงนี้อีกนะ อย่าเพิ่งดีใจนะ มี 93 ตรงนี้ต่ออีกหนึ่งเส้น ถ้าเบรกก็คือต้องเบรก2เส้นนี้ปึ๊บปึ๊บแล้วก็หนีขึ้นไปเลยอย่างเงี้ยโอเคนะ ตอนนี้มันก็เหมือนลงมา retest เส้นเนี้ยที่เคยเป็นแนวรับของสามเหลี่ยม triangle ตรงเนี้ยนะเบรกหลุดนะครับ เบรกขึ้นมาหลุดนะแต่ว่าก็ยังกลับหนีกลับขึ้นมาได้นะยังไม่ยอมแพ้นะครับ อันนี้เส้นกดตรงนี้ก็ถือว่าเบรกออกมาแล้ว แต่ว่ากำลังจะมุดกลับลงมาหรือเปล่า retest อย่างรวดเร็วหลายคนคิดว่าเอ้ยไปแล้วเว้ยเลื่อนเว้ยเข้า พอเข้าเสร็จไม้ที่2นึกว่าจะไปได้ดีนะครับ โดนลากกลับลงมา แต่ว่าก็ดูมีแท่งเป็นแท่งที่ดูมี volume อยู่ ดังนั้นคิดว่าเราน่าจะยังป้วนเปี้ยนอยู่แถวๆบริเวณนี้กันสักพักหนึ่ง แล้วก็อาจจะเกิดเป็นช่วงจังหวะให้เกิดเป็นสัญญาณเอาคอยเนี่ยได้วิ่งกันบ้าง มาดูในฝั่ง Ethereum กันบ้างนะ เด้งหนีขึ้นมาไม่พ้น 315 นะครับ ที่เคยเป็นแนวต้านเดิมตรงนี้นะ ดังนั้นตรงนี้ก็จะเป็นกรอบที่ลงมาแล้วก็วิ่งเป็น flag หรือเปล่าไม่รู้เนี่ย ตรงนี้เรามองเป็นลักษณะคล้ายๆ flag เบรกบนได้ก็ปั๊มกลับขึ้นมา เบรกล่างก็ลงต่อนะครับ เป็น bear flag ลงไปข้างล่าง ก็อาจจะวิ่งลงมาแถวๆเส้นแนวรับขาขึ้นที่ 2,009 low เดิมพอดีเป๊ะเลยเห็นปะตรงนี้น้องรออยู่ที่ 2,009 นะครับ แต่ถ้าหลุด 2,009 ก็ยาวๆอีกหนึ่งรอบ จะลงไปกลับไปกลับมาใน Ethereum เนี่ย มันเห็นว่าคนเข้า Ethereum เยอะกูลากลงก่อนกลับที่เดิมแล้วกัน แล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันค่อยมากันใหม่นะส่วน BNB นะครับ ลากขึ้นมาตรงนี้เส้นนี้หลุดนะครับ กลับมา retest ไม่ผ่าน retest ไม่ผ่านเหมือนกัน ก็ต้องมารอลุ้นกันแล้วแหละว่าจะหนี 900 กลับขึ้นมาได้ไหม 900 910 920 เนี่ยคือแนวต้านเลยทุกๆ 10 ดอลลาร์นะครับ ส่วนแนวรับตรงนี้อาจจะมีเส้นนี้คอย support อยู่นิดนึงนะต้องดูว่าจะเบรกหนีกลับขึ้นมาได้หรือเปล่านะครับมาดูที่ ZEC นะครับเมื่อวานนี้หลุดไปหนีกลับมา retest เตรียมลงต่อนะสัญญาณประมาณนี้ก็ถ้าหลุด 420 ก็น่าจะได้เห็น lower low นะ ส่วน Dada นะครับ กลับมายืนที่ 4,000 อีกหนึ่งรอบเนาะ เด้งลงไปแถวๆ 3,800 เท่าไหร่ 3,850 นะครับ rebound มาตรงนี้ทำท่าจะเป็น double bottom break ไส้ลากลงมา ขึ้นไปเบรกไส้ลากลงมา ต้องดูว่าจะยังสามารถดันราคาหนีขึ้นไปได้ไหม ถ้าหนีขึ้นไปได้ก็รอดตัวไปนะครับ แล้วก็อาจจะเป็นการลุ้นทำ double bottom แต่ก็ต้องระวังนิดนึง เพราะว่าตรงนี้ อาจจะมองเป็นลักษณะของ flag อย่างนี้ได้ไหม ลงมาแล้วเป็น flag แบบเดียวกับ Ethereum เนี่ย นะอาจจะต้องระวังตรงนี้ด้วยนิดหนึ่ง ในฝั่ง Solana นะครับ Solana ปึ๊บหนีขึ้นมาวันนี้นะครับ test 141นะครับร่วงลงมาที่ เท่าไหร่136สักพักวิ่งกลับมา140ใหม่ ตรงนี้ก็เหมือนอยากจะไปแล้วอะ Solana บอกกูไม่อยากรอพวกมึงละมึงจะ ล่วงมึงล่วงไปก่อนเลยเดี๋ยวกูขอวิ่งแซงไปก่อน อ่ะ Solana เข้ากรอบสามเหลี่ยมนะครับก็ รอเบรกแนวต้านแถวๆ140เท่าไหร่เนี่ย141 42ตรงนี้ได้เนี่ยก็ น่าจะ test high เดิมอีกสักทีหนึ่งนะ test high เดิมเสร็จก็ไปแล้วถ้าไปได้นะ แต่ถ้าหลุด132เรียบร้อย ก็กลับไป130ใหม่XRP นะครับสัญญาณเมื่อกี้บอกข่าวดีข่าวดีแต่ทำไมราคามันยังไม่ไปสักทีกูก็ไม่รู้เหมือนกัน ก็ตอนนี้ก็จะเห็นราคา แนวรับอยู่ด้านล่างตรงนี้วิ่งลงมาปึ๊บสามเหลี่ยม รอเลือกทางเหมือนกันนะครับเข้ากรอบอย่างนี้นะ มี EMA 9กับ20กดไว้อยู่นะครับส่วน50มาเป็นตัวรับแล้ว นะ XLM นะครับ 2,300 นะครับเบรกหลอก1ทีขึ้นมาพยายามจะไปอีก1ที ผ่าน 2340 ได้อันนี้ก็อาจจะได้ลุ้นขยับตัวขึ้น แต่ก็มีกรอบแนวรับที่225ตรงนี้เหมือนกันนะครับถ้า หากหลุดไปก็อาจจะลงมาเล่นข้างล่างตรงนี้กันอีกรอบหนึ่ง เนาะ เอาโก้นะครับ เบรกหลอกเหมือนกัน รอลุ้นนะครับแท่ง ตี 3นะครับว่าจะหนีขึ้นไปได้ไหมหรือว่าเป็นการ fake out แล้วก็กลับลงมาข้างล่างเนาะ ตอนนี้ก็คือต้องดูแล้วว่า แรงซื้อจะเข้าหรือไม่เข้านะแต่ถ้าดูจาก4ชั่วโมงเนี่ยมันก็มีความพยายามในการชี้เป้าเพื่อขึ้นมา2แท่งแล้ว เนี่ยขึ้นปุ๊บ reject ขึ้นปุ๊บ reject คือยังมีแรงซื้อเข้ามาเนี่ย volume เขียวๆเนี่ยยังมีเข้ามา wave 10เนี่ยเริ่มจะง่วงมาแล้ว นะ แล้วก็MACD ค่อยๆโยนกลับขึ้นมาเนาะส่วนADX นะครับก็เขียวตัดขาวขึ้นมาถ้าตัดแดงได้ก็น่าจะกลับตัวขึ้นมาเหมือนกัน ทุกตัวตอนนี้เหมือนจะทรงเดียวกันหมดนะครับอาจจะมีลุ้นให้ขึ้นเป็นเวฟ5อีกหนึ่งขาหรือเปล่า ตรงนี้มันก็เหมือน1 2 3ตรงนี้แล้วก็ลงมา4เหลือ5อีกขาหนึ่งถ้าจบ5แล้วก็เตรียมลงอ่ะนะวันที่14กูว่าไม่รอด ดูทรง นะแต่ พอมานั่งคิดดู ถ้าเกิด Trump ผิดจริงอ่ะ สหรัฐจะคืนเงินภาษีให้กับนานาชาติหรอ 60,000 กว่าล้านมันเป็นไปได้หรอ ไม่มีทาง ดังนั้นผมว่ามันไม่ผิด คิดว่ายังไงมันก็อาจจะหาทางลงอื่นที่ไม่ต้องคืนภาษี อะไรประมาณนี้ แค่ลิฟอำนาจเฉยๆไม่ให้ใช้อำนาจแล้วแต่ว่าที่ผ่านมาก็ แล้วไปก็กูทำไปแล้วช่วยไม่ได้ นะ อารมณ์เหมือนตัดสินฆ่าคนไปแล้วแต่ว่าก็ แล้วยังไง <laughs> นะ นี่แหละคืออำนาจของ ประธานาธิบดี ที่บ้า <laughs> ใช้คำว่าบ้าแล้วนะ นะตอนนี้แนวต้านนะ6456เท่าไหร่เนี่ย653นะครับสำหรับ BCH เนาะแต่ถ้าหลุด625แปลว่า อาจจะไม่ได้ไปต่อแต่จริงๆพอเรามาดูภาพใหญ่จริงๆอ่ะ มันควรจะไปต่อนะเนี่ยตรงนี้เบรกออกมาปุ๊บ retest แล้วเหมือนจะบินแล้วเว้ยอย่างเงี้ยแต่ยังไม่บินใช่ดิ ก็น่ารักน่าลุ้นอยู่เหมือนกันนะสำหรับ BCH นะ แล้วส่วนของ เจ้า Litecoin เนี่ย ลูดลงมา80นะครับแถวๆ79 80ตรงนี้นะครับโลที่เรามองว่าน่าจะเป็นแนวรับสำคัญ ก็เหมือนจะยังรับไว้ได้อยู่ ทีนี้มันมีเส้นกดบริเวณนี้ นะครับ ก็ถือว่าเบรกออกมาแล้วในแท่งนี้ นะรอลุ้นยืนนะครับเบรก82ตรงนี้ขึ้นมาได้เนี่ยคิดว่าน่าจะค่อยๆไต่กลับขึ้นมาทดสอบแนวต้าน83 84 85กันอีกรอบหนึ่ง อาจจะได้วิ่งกันสั้นๆกันสักหน่อยในช่วง 2-3 วันนี้ก่อนที่จะพิจารณาคดี ดอชด็อกนะครับ ฟาสคอยนี่เหมือนยกมาแล้วนะ อาจจะมีลุ้นบินนะ ฟาสคอยลุ้นบินนะครับ เจ้าดอทล่ะ ดอทกดลงมา ปุ๊บตรงนี้ใช้เวออกข้างมีแนวต้านอยู่นะครับ467นะ ถ้าเบรก470ได้ถึงจะไปแต่ถ้าเบรกไม่ได้ก็อาจจะย่อลงมาก่อน ฟอกกี้ตรงนี้เส้นกดบริเวณนี้ หนีมาแล้วเหมือนกันแต่ว่าติด EMA 20 อยู่นะครับก็ต้องเบรก ยืนเหนือสัก 5,500 ได้เนี่ยก็จะชัวร์ว่าน่าจะได้ขึ้นต่อเหมือนกัน นะอันนี้ก็เบรกขึ้นมาแล้วเห็นไหมเบรก EMA 20 ขึ้นมาแล้วแต่ว่า ก็จะต้องขึ้นมา test เส้นกดด้านบนบริเวณ 8,700 นะครับหูเด้งนะขึ้นอีก300จุดก็โอเค นะ ตัวเพนกวินนะเพนกวินก็หนีขึ้นมาตรงนี้พ้นยัง พ้นแล้วนะครับ พยายามจะดันต่อเนาะ เมื่อกี้ขึ้น test 13 นะครับ 13,000 ไม่ผ่านแต่ว่าก็ ดูท่าทีแล้วเหมือนจะไม่ได้อยากจะขึ้นแค่นี้ก็เหมือนอยากจะไปต่อ เราก็จะเห็นตรงนี้มีแนวรับเดิม โซนนี้นะครับ 1 2 เบรกไป นะ ก็น่าลุ้นต่อนะครับ กลับตัวขึ้นใหม่ข้างบน อีกหนึ่งรอบหรืออาจจะขึ้นมาทำไหล่ขวาหรือว่านี้ก็ไม่รู้ นะ ดังนั้นแอบมองว่าวันเสาร์ขอให้ได้วิ่งกันสักนิดนึงก็ยังดีว่าดูทรง นะบางตัวเหมือนกำลังอยู่4ขึ้น5เนี่ยเห็นไหมเนี่ย4รอ5อยู่เนี่ยนะเวฟ5จบก็เตรียมลงกันให้หมดได้ละ หมดรอบนะ ประมาณเดียวกันเลยหลายๆตัวนะครับเท่าที่เห็นเมื่อกี้เนาะ เนี่ย วิบเนี่ยเพิ่งดันขึ้นมา เทอร์โบนี้ก็พยายามดันขึ้นมาเหมือนกัน AVE เช่นกดตรงนี้หนีมาแล้วนะครับพยายามจะดันขึ้นมา EMA 9 ตัด 20 ตัด รอลุ้นอยู่ว่าตรงนี้ 20 จะตัด 50 ขึ้นมาอีกหรือเปล่าก็อาจจะมีโอกาส ดันราคาหนีขึ้นมานะตอนนี้ก็จะเห็น หลายตัวเนาะ เนี่ยคุณดูดินี่1 2อันนี้3เนี่ย อันนี้4ก็มี5เนี่ยกำลังมาเวฟ5เนี่ยนะครับ เหลือขา5วิ่งซิ่งวันเสาร์นี้วันสุดท้าย แล้วก็อาจจะจบหมดรอบหรือเปล่าแล้วก็ ลง A5 วากิวให้จบๆนะ ดูแล้วเหมือนจะบินกันทุกตัวเลย นะ ดังนั้นลุ้นนะวันเสาร์อาทิตย์นี้นะครับรอบสุดท้ายก่อนที่จะไปพิจารณาคดีนะโอเควันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับฝันดีและราตรีสวัสดิ์ครับผมครับ